ใครจะโชคดีเช่นดังตัวเราตั้งแต่ยังเยาว์ได้บวชสร้างบารมี
เป็นเทือกเขา เหล่ากอพระชินสี
ปลื้มปิติยินดีทุกวินาทีที่ผ่านไป เราคือผู้มีบุญผู้ได้โอกาส เป็นบัณฑิต นักปราชญ์ตั้งแต่เยาว์วัย
บวชเป็นสามเณร ศึกษาธรรมวินัย
ยึดมั่นพระรัตนตรัยไปสู่ทางนิพพาน เราคือความหวังของโลกใบนี้ที่จะช่วยชี้หนทางแห่งความชื่นบาน
ดังดาราพลายฉายแสงยามรัตติกาล
ความมืดมนอนธการก็พลันมาลายหายไป เราคือ ผู้มีบุญผู้ได้โอกาส เป็นบัณฑิต นักปราชญ์ตั้งแต่เยาว์วัย
บวชเป็นสามเณร ศึกษาธรรมวินัย
ยึดมั่นพระรัตนตรัย ไปสู่ทางนิพพาน เกิดมาจากไหนก็ไม่สำคัญ ให้มาเร็วพลันและบวชทันใด
เป็นสามเณร หน่อเนื้อเชื้อไข
ขององค์พระจอมไตรก็ภาคภูมิใจไปนิรันดร
รัตติกาลผ่านไปไม่หวนกลับ โยมนาไหลลับไม่กลับหลัง สิ่งที่ทำในทุกวันความดีจะเป็นพลัง จะฝากไว้ในศูนย์กลางกาย ให้สว่างเอ่ย ก็ ค่ำคืนนี้ จะถึงเวลาเข้าจำวัดแล้ว สามเณรทุกรูปนะลูกนะ ให้ ไปแปรงฟัน ล้างหน้า ให้เรียบร้อย ให้ ดื่มน้ำให้สดชื่นดื่มแต่พอประมาณ เพราะว่าเดี๋ยวจะปวดเข้าห้องน้ำใน กลางค่ำกลางคืน ในส่วนของสามเณรที่ปัสสาวะรดที่นอนก็ไม่ต้องอายนะลูกนะ ให้ จัดโซน ที่สำหรับสมาชิก ที่ ปัสสาวะรดที่นอนเป็นประจำฝากพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงจัดโซนให้ด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญคือว่าตื่นมาแล้วต้องเปลี่ยนชุดใหม่ต้องให้ส่งน้ำนะครับกิจวัตรกิจกรรมชุดนี้อาจจะไม่ทันเพื่อนก็ไม่เป็นไร ต้องไปเปลี่ยนชุดไปส่งน้ำเสียก่อนนะ สามเณร ต้องดื่มน้ำก่อนจำวัด ต้อง เอากระบอกน้ำไปเติมน้ำให้เรียบร้อยตื่นขึ้นมาเราจะได้มีน้ำดื่ม ไปล้างหน้าแปรงฟันให้เรียบร้อย ดูด้วยว่าฝ่าเท้าเราดำไหม เช็ดฝ่าเท้าล้างเท้าให้ดีนะลูกนะ แล้วก็ พับจีวร ผ้ารัดอก ข้าวของให้เรียบร้อยเก็บให้ดีสมุดปากกาดินสอ บริขารส่วนตัวเก็บให้ดี เรียงกล่องน้ำเงินให้เรียบร้อยแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มตามที่พระอาจารย์พระวิเลี้ยงได้สอน โดยเฉพาะที่พระอาจารย์ธวัชชัยแล้วก็พี่เมย์เนี่ย ได้ จัดบูธความดีสากลสะอาดระเบียบสุภาพตรงเวลา เป็น เครื่องมืออุปกรณ์ ที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้นเมื่อเรามีตรงนี้นิสัยเราดีขึ้นก็เหมือนเรามีอุปกรณ์ที่ดีในการสร้างบารมี คนที่มีความสะอาดความเป็นระเบียบเป็นต้น จะเป็นคนที่ใจใสใจสบาย เหมือนคุณยาอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกาย คุณยายท่านมีความสะอาดมีความเป็นระเบียบจึงสามารถสร้างวัดให้ลูกเณรมาอยู่รวมกันได้ ฉะนั้นลูกเณรก็ต้องเก็บเข้าของให้เรียบร้อย ระหว่างนี้เดินเพื่อเตรียมเข้ามาจำวัด ลูกเณรก็นึกถึงบุญเนาะ บุญที่เราได้สั่งสมมาทั้งวัน บุญจากการสวดธรรมจักรนั่งสมาธิ บุญจากการเรียนนักธรรมบาลี บุญจากการแสดงความเคารพพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงบุญจากการรักษาศีลสิบ บุญจากการที่ ได้กวาดถู ที่อยู่ที่อาศัยให้เพื่อนๆได้อยู่ บุญจากการได้อุปถากพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงบุญจากการที่ช่วยเพื่อนพับผ้าห่มผ้า บุญจากการที่ ได้เก็บเพชรพลอยบนพื้นเดินไปไหนมาไหนเห็นเพชรพลอยก็เก็บ บุญจากการที่ได้ฟังธรรมปฏิบัติธรรมนี่วันนี้เราได้ความรู้อะไรบ้างตื่นมาตอนเช้า เราตั้งใจว่าให้ได้ความรู้ เหมือนราหุลสามเณร ก่อนจำวัดก็ทบทวนเราได้ความรู้อะไรบ้าง แล้วก็ เมื่อพร้อมกันแล้วลูกเณรก็ต้อง เอาเสื่อเอาหมอนเอาผ้าห่มเนาะมาถ้าอากาศมันหนาว พระอาจารย์พี่เลี้ยงก็ต้องเตรียมถุงเท้าเตรียม อังสะแขนยาวให้ใส่นะครับตามที่บอกไว้ถุงเท้าสองชุดนะครับจะได้หมุนเวียนซัก อังสะแขนยาวสองตัวต่อรูปนะครับจะได้หมุนเวียนซักเพราะว่ากลางค่ำกลางคืนเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองสามเณรอาจจะ นอนกลิ้งไปกลิ้งมาแล้วก็ผ้าห่มหลุด ความหนาวมันก็สะท้านไปถึงปอด ไปถึงอวัยวะภายใน ก็จะทำให้ ร่างกายไม่แข็งแรงต่อไปก็ฝากพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงด้วยนะครับแล้วก็ เวลาจำวัดก็ปูเสื่อ ดูแถวให้ตรงกันนะครับดูหัวท้ายให้ตรงกันนอนให้เรียบร้อยนะครับนั่งสมาธิก็เป็นแถวสวดมนต์ก็เป็นแถวเมื่อจะจำวัดก็ต้องเป็นแถวนะครับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย กลางค่ำกลางคืนลุกไปเข้าห้องน้ำก็จะได้เดินง่ายนะครับถ้าเราจำวัดละเกะละกะไม่เรียบร้อยก็จะกระทบกระทั่งกันนะครับฝากพระอาจารย์พระเลี้ยงตรงนี้ด้วยนะครับเราก็ ลูกเณรให้นั่งสมาธิเนาะ เมื่อพร้อมกันแล้วก็นั่งสมาธิหลับตา นึกถึงองค์พระใสๆดวงใสๆนึกกราบขอบพระคุณพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ท่านได้ตรัสรู้ธรรมสร้างบารมีมายี่สิบอสงไขยแสนมหากัปเอาอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ มาประกาศ ส่งต่อพระพุทธศาสนามาถึงพวกเรา สองพันห้าร้อย กว่าปี แล้วก็นึกกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำคุณยาอาจารย์หลวงพ่อทั้งสองพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงที่ดูแลเรา นึกขอบคุณอนุโมทนาพี่พี่ป้าป้าน้าอาเพื่อนเพื่อนพี่เนนเพื่อนเนนน้องเนนที่ดูแลกันและกันอย่างดี นึกขอบคุณเสื่อนี่ หมอนผ้าห่มที่ให้เราได้อบอุ่น นึกขอบคุณ วิหารคดขอบคุณ วิหารลานเจดีย์ขอบคุณวัดขอบคุณ น้ำขอบคุณไฟฟ้าขอบคุณพัดลม ขอบคุณเพื่อนๆที่จำวัดด้วยกันทำให้นอนแบบสว่างไสวอยู่ในดวงในองค์พระใสๆ แล้วก็นึกถึงบุญที่บวชเณรเรียนนักธรรมบาลีสวดมนต์นั่งสมาธิองค์พระใสๆดวงใสๆนี่ ให้บุญนี้ปลื้มๆให้โยมพ่อโยมแม่เจ้าภาพ พระอาจารย์พระบิเลี้ยงไปถึงนู่นหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายถวายบุญท่านเลย ให้ท่านคุมบุญดูแลให้ลูกเณรแข็งแรงอายุยืนเป็นนาคหลวงประโยคเก้าง่ายๆสว่างสว่าง ได้ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมเป็นอายุพระพุทธศาสนาเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายสว่างไสวไปทั้งโลกเลย วันนี้ นึกถึงบุญอะไรบ้างปลื้มๆแล้วก็นึกแล้วก็นึกถึงข้อบกพร่องของตัวเอง สิ่งไม่ดีพูดคำหยาบไหมแกล้งเพื่อนไหม ทิ้งเข้าของไหม ไม่ตั้งใจเรียนนักธรรมบาลีหรือประถมศึกษาไหม มักง่ายเห็นแก่ตัวไหมฉันข้าวไม่หมดตักเยอะไหม เราก็ตั้งใจเลยว่าพรุ่งนี้เราจะปรับปรุง เราจะไม่ทำอีก พรุ่งนี้เราจะดีขึ้นเราจะดีขึ้นกว่าเดิมนะตั้งใจอย่างนี้ไปเลยนะลูกเณรนะพระอาจารย์พระเลี้ยงทุกรูปรักลูกเณรเป็นห่วงลูกเณรทุกรูปเลย บางทีลงโทษก็แรงไป ลงโทษก็เพื่อให้ลูกเณร เป็นผู้ที่ ระวังนะฮะมีสติไม่ทำอีกแต่พระอาจารย์วิเลี้ยงทั้งหลายก็จะลงโทษเป็นกุศลวิวัฒน์นะให้คัดลายมือ ให้เดินเก็บเพชรพลอยให้ล้างห้องน้ำ กักบริเวณนะฮะให้คัดลายมือเลย นะฮะไม่มีการลงโทษแรงแล้ว พระอาจารย์วิเลี้ยงก็รักลูกเณรเป็นห่วงลูกเณรทุกๆรูปเลย นะฮะ ฉะนั้นลูกเณรให้รู้ว่าพระอาจารย์พระพี่เลี้ยง รักลูกเณรเป็นห่วงลูกเณร ถ้าไม่รักลูกเณรไม่เป็นห่วงลูกเณรก็ไม่มาลำบากตรากตรำดูแลลูกเณรตั้งแต่ตีสี่ตีห้าจนถึงสามทุ่มสี่ทุ่มทุกวันหรอก ก็มาอยู่ตรงนี้เนี่ยพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงทั้งหลายก็ไม่ได้มีเวลาเป็นของตัวเอง ฉะนั้นให้ลูกเณรทราบไว้ว่าพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงทุกรูปทุกรูป ทำหน้าที่เหมือนโยมพ่อโยมแม่ ทำหน้าที่แทนหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายเนี่ยเพื่อให้ลูกเณรได้เป็นนาคหลวงประโยคเก้า เป็น หลวงพี่เป็นพระอาจารย์เป็นหลวงพ่อหลวงปู่ ผู้ประพฤติธรรมประกาศธรรมเป็นเนื้อนาบุญต่อไปในอนาคต ฉะนั้นลูกเณรให้ เห็นภาพอย่างนี้นะลูกนะแล้วก็ ก่อนจำวัดคืนนี้ ลูกเณรก็ นึกถึงดวงองค์พระใสๆไว้กลางกาย แล้วก็หลับสบายไปที่อู่ทะเลบุญ หลับสบายสบายสบายสว่างสว่าง ราตรีสว่าง สวัสดีพระรัตนตรัย หลับฝันดีฝันเห็นองค์พระใส ฝันเห็นดวงแก้วใส ฝันเห็นหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายฝันว่าได้เป็นประโยคเก้านาคหลวงนะลูกนะ